ดีค่ะก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักหมาค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่เอาอุปกรณ์นี่ค่ะเพื่อนๆจะเห็นกันบ่อยนะคะ เวลาคุณแม่จะใช้กับพี่แสบนะคะ ตัวนี้จะช่วยอะไรนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าระบบ อี เอ็ม เอส นะคะ คุณแม่ทั้งหลายนะคะ หาซื้อได้ใน Lazada Shopee มีนะ ราคาตั้งแต่ สามร้อย ปลายๆจนถึงประมาณ หกร้อย นะคะ ซึ่งตัวนี้ในกล่องเขาจะมีให้ครบนะคะ เป็นเป็นแผ่นอย่างนี้นะ แต่สำหรับกรณีน้องหมาเนี่ยเราต้องใช้เจลช่วยนะคะ เพื่อที่จะนำไฟฟ้าได้ดีนะคะ ซึ่งนะคะเราต้องไปซื้อเอง เจลนี่อาจจะเป็นเจลว่านหางจระเข้อะไรพวกนี้ก็ได้ ตัวนี้จะช่วยอะไรช่วยในกรณีที่หมานอนเดินไม่ได้นะ แล้วนอนนะคะอย่างเดียวนะคะ เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อตัวนี้ฝ่อและลีบนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าระบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ซึ่งจะไม่มีปัญหากับข้อเข่าเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปใช้กับพี่แสบกันนะคะ ซึ่งพี่แสบนะคะจะต้องซึ่งพี่แสบนะคะจะต้องกระตุ้นนะคะ ไฟฟ้าบริเวณตรงนี้บ่อยนะคะ เพราะไม่งั้นกล้ามเนื้อจะรีบนะคะ และไม่สามารถจะกลับมาเดินได้เลยค่ะครับกล้ามเนื้อที่เราจะกระตุ้นก็คือบริเวณนี้นะคะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยแนะนำตัวนี้มาให้แม่กับพ่อนะ ซึ่งเราจะต้องทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์บริเวณนี้แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้แม่ทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มติดกันเลยค่ะ และเราจะกระตุ้นพี่แสบนะคะ เป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ ซึ่งสามารถทำได้ทุกวันนะ ไม่ให้กล้ามเนื้อตรงนี้นะคะฝ่อค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกระตุ้นกันค่ะนะคะวันละหนึ่งรอบนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ เป็นเจลอย่างนี้นะคะ แล้วเราต้องใช้เจลช่วย เจลตัวนี้อาจจะเป็นเจลว่านหางจระเข้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้นำไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะคะ จะทานะคะ เดี๋ยวเราไปติดกันค่ะกับบริเวณที่ต้องการกระตุ้น ซึ่งของพี่แสบจะเป็นบริเวณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันในการกระตุ้นกันค่ะ คุณแม่นะคะ วิธีการเซตนะคะ ความแรงจะอยู่ตรงนี้นะคะนี่มันจะเริ่มกระตุ้นแล้วนะคะ ใช้เวลา สิบห้า นาที ซึ่งของพี่แสบนะคะ ก็ใช้เล็กนะคะ ก็คือขานะคะ เป็นวิธีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกระตุ้นกันนะคะ ซึ่งเราจะกระตุ้นกันค่ะ เพื่อที่จะกระตุ้นไม่ให้ตรงนี้นะคะ รีบนะคะ เครื่องมันก็จะกระตุ้นไปนะ พี่แสบก็จะนอนไปนะคะ นะคะ ซึ่งทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องไปกระตุ้นที่ร้านหมอนะ แต่ช่วงนี้เราใช้เครื่องกระตุ้นเองนะคะ เป็นการประหยัดนะคะ นี่นะคะ มันจะกระตุ้นอย่างนี้ ตึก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 นะคะ นี่นะคะ นะคะ เอ่อ เราจะใช้ควบคู่ไปกับเลเซอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อไม่ให้รีบนะคะ ปึ๊ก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  เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดไปเปิดในอินเทอร์เน็ตนะคะ ในพวก เอ่อ การรักษาเนี่ยแหละ มี มีเยอะมากนะคะ พี่แสบก็จะนอนไปอย่างเงี้ย หลับ เราก็จะกระตุ้นไปนะคะ นะคะ ร่วมกับการออกกำลังกายขานะคะ ยืดหดขานะคะ ซึ่งต้องทำเป็นประจำนะคะ การยืดหดขาเนี่ยวันหนึ่งจะต้องทำได้ประมาณ หนึ่งร้อย ครั้ง ซึ่งแม่กับพ่อเนี่ยจะทำประมาณครั้งละห้า ยี่สิบ อะไรเงี้ย เดินผ่านพี่แสบก็ทำทุกครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้เขากลับมาเดินใหม่ได้แบบสะดวกมาก เพราะเดี๋ยวต้องฝึกการยืนนะคะ เราจะต้องฝึกการยืนกันอีกนะคะ ก็เนี่ยใครที่มีน้องหมาที่มีปัญหาอย่างนี้นะคะ ลองไปหาซื้อกันดูราคาไม่แพงนะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะ เลเซอร์ เดี๋ยวคุณแม่จะมาเปิดกล่องในคราวหน้านะคะ เลเซอร์เนี่ยจะมีคุณสมบัติในการลดปวดนะคะ แล้วก็มีเครื่องอัลตราซาวด์อีกตัวหนึ่งนะ เอออัลตราซาวด์นี่ก็เหมือนกันค่ะ มีคุณสมบัติในการลดปวดตามบริเวณข้อ แต่ถ้าเกิดใครซื้อเลเซอร์แล้วไม่จำเป็นเครื่องเครื่องไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องซื้อเครื่องอัลตราซาวด์นั่นเองค่ะ ดูนะ พี่แสบก็จะอยู่อย่างเงี้ยประมาณ สิบห้า นาที ซึ่งแม่คงไม่ถ่ายยาวเนาะ เพราะมันก็นานอยู่นะคะ นะคะ ตอนนี้ไปที่ สิบสาม นาทีแล้วนะคะ พี่แสบก็จะนอนสบายนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่คุณพ่อรวมถึงนะคะ พี่แสบก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ